วันนี้จะมารีวิว นี่ นะครับผม รถ เอ่อ อะไรนะ GAZ หรือ GAZ สองหนึ่ง ตัวนี้ความพิเศษก็คือว่าอยู่ในหนังเรื่อง Black Lightning สายฟ้าอะไรสักอย่าง ถ้าผิดถูกขออภัยด้วยนะ มี booster ที่ใต้ท้องด้วยเนี่ยเนี่ยสองอันนี้จะเป็นเหมือนกับ เอ่อเขาเรียกว่า รัวเร่งตัวเร่งปฏิกิริยาที่ชื่อว่านาโนอะไรสักอย่างที่ แม่มันบอกได้ยากมาก เอาเป็นว่ามันคือรถบินได้แล้วกันเนาะ ไอไอไอถ้าเป็นผมนะ ตอนแรกจะแบบ โอ้ยรถรุ่นพระเจ้าเหาสร้างกำแพงเมืองจีน สร้างจัตุรัสแดงอะไรเนี่ย มันจะบินได้เหรอ มันจะเป็นหนังได้เหรอ แต่ที่ไหนได้ พอดูไปแบบช่วงหลังๆมาสัก คือหลังจากที่ผมรอดูมาสักสิบยี่สิบปีได้ แล้วแบบ อ้าวเฮ้ย แบบเฮ้ย มันบินได้จริงนี่หว่า เอาละ ไม่ให้เสียเวลาไปดูฉากแอคชั่นกัน ไป ไปสิ โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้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 โห โอ้ไป สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ดิ่งให้เด็กมันดู ไปโน่นแล้วรถ ไปนู่นแล้ว โอ้โห แรงดีไม่มีตก ก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิว รถบินได้ นะครับผม คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดี